โคครับนี่ตัวนี้ เอ็ม อาร์ สาม ล่าสุดนะ ซ่อมเสร็จเรียบร้อยครับจี๊ดจ๊าดแล้ว ตอนมาเป็นไก่ป่วยเลยนะครับตอนนี้ม้าขนองศึกนะนี่ อันนี้ถึงไม่ใช่รุ่นแรกแต่ก็ถือว่า อานะ รุ่นสร้างเนื้อสร้างตัวครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ pc30 รุ่นหกนะครับอาการปั๊มอ่อนก็คือปั๊มไม่มีแรงเปลี่ยนปั๊มให้ใหม่เปลี่ยนยอยเหล็กยอยยาง ถ่ายของเหลวไฮดรอลิกนะครับน้ำเข้ามา แล้วก็ เปลี่ยนซีลกระบอกให้สองกระบอกนะ อาร์มกับ บูม นะครับ เช็คให้เรียบร้อย รุ่นนี้มีปัญหาชอบได ไดไหมไดไหมมาจาก เขาเรียกว่า ความผิดพลาดจากกุญแจค้างนะครับแต่ตอนนี้เซตให้หมดแล้วฮะเดี๋ยว เซตแรงดัน อีกทีหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะส่งละกันเองแบคโฮเล็กอยากสร้างเอ้ยอยากอยากซ่อมส่งมานะครับแล้วก็มีหน้าที่รอนะครับเราก็จัดการให้เป็นการการไปเพราะงานที่เข้ามาเยอะแยะไปหมดนะครับเราก็คุยกันก่อนได้หลังไมค์ได้แจ้งราคาก่อนทำทุกคันนะครับขอบคุณมากครับใหม่มันก็จวดจวดจ้าดจวดจ้าดอะไรนะครับก็เรียกจวดจ้าด จวดจ้าดแหน่เดินฉีกรถปู่ก็จริงนะฮะแต่เรื่องความแรงไม่ต้องพูดถึงฮะจี๊ดจ้าดแทบลิ้น ไม่ โอ้โหฟันท่วม pressure เลยหนักเกิน pressure หนักเกินไปครับอย่างนี้อาการอ่า นี่นี่โอ้ยควันพอพอพอ ควันน้ำมันเครื่องเกิน ฮะ น้ำมันน้ำมันเครื่องเกินครับอาการอย่างนี้นะควันท่วมๆแบบนี้ น้ำมันเครื่องมันขึ้นอยู่มันอาจจะเกินกระเด็นขึ้นไปที่ฝาครับ อ่าสวิง สวิงเฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าวอ่ะ อ่า ได้เอ้ย เดินเดินเดินซ้ายเดินขวาดู เดินขวาเดินขวานี่นี่เดินเดินกันเป็นไงนี่รถใหม่หนาวไหมฮะ แหม ใครอยาก เป็นแบบนี้ส่งมานะฮะ ผมบอกแล้วว่าผมรักษาได้ทุกอาการนะครับรักษาได้ทุกอาการเดี๋ยวมาไล่แรงดันจริงๆอีกที ครับขอบคุณครับ จับแรงดันเนี่ยฮะก็จะ
ไอ เอาฝั่งนู้นอ่ะตอนนี้หัวเมตรฝั่งนู้นอ่ะเอามาใส่ฝั่งนี้
แต่ตัวเนี้ยมันเป็นรถรุ่นเก่ามันไม่มี หัวที่ว่าจะจับแรงดันได้
เอาฝั่งนี้ไม่ใช่ฝั่งนู้น
นะครับ ก็ต้องมาเจาะตับเกลียวจับแรงดัน
ตอนนี้ปรึกษากันอยู่ว่าพี่พี่ลองลองว่าเทสว่า
เอา นะครับจับเจาะตับเกลียว
ปั๊มพังหรือว่าไม่ได้พังเมื่อกี้อ่ะ
จับแรงดัน นะฮะ บางบางที่มันก็มีที่เนี่ยที่หัวเนี่ยมันจะเป็นน็อตเล็กๆเอาไว้เสียบเนี่ยเนี่ยอ่าอ่าอย่างเงี้ยมีอันหนึ่งเนี่ยนะมีอันหนึ่งนะครับก็จับได้
โอเค อย่า
แต่ นอกนั้นมันไม่มีก็ต้องทำ จะเจาะที่นี่ก็ยาก ก็เจาะที่คอนี้ง่ายกว่า เดี๋ยวตาบเกลียวแล้วก็ใส่เกจจับแรงดันนะครับ ให้ได้ค่ามาตรฐาน แรงมากไม่ดี เบาก็ไม่ดี ให้มันอยู่เกณฑ์มาตรฐานมันจะ save รถได้เยอะฮะ บางคนอยากได้แรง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 ผมปรับได้นู่นเนี่ย ยันเครื่องดับ อัดหักหกหมดนะครับ แต่เราจะทำไปทำไมนะ ถ้าเกิดทำแล้วรถมีปัญหานะครับ ก็ต้อง ใช้ค่ามาตรฐานเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ไม่ได้ใช้ความรู้สึกครับ ใช้เครื่องมือชี้วัดก็คือเกจนะครับ ให้ได้ค่ามาตรฐาน กรองอากาศตัวนี้มันหมดสภาพหมดแล้วรูดูดเนี่ยมันแฉะหมดแล้ว นะครับ เป่าไม่ออกแล้ว นะเดี๋ยวเปลี่ยนอันใหม่เข้าไป พวกกรองอากาศเก่านะครับ พวกยอยอะไรเงี้ยปั๊มเนี่ยเผื่อผมใส่ไปในกล่องแล้วก็วางไปบนรถแล้วกันนะครับ ฝาก ฝากกับรถไปแล้วกันนะครับ กรองอากาศเก่า ถอดละ การทำงานก็คือการตั้งแรงดันนะฮะ เราจะต้องอ้างอิงค่า จากประสบการณ์ก็คือ อย่าให้เครื่องติดโหลด โหลดคืออะไร อื้อ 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 อย่างนี้ไม่ดีนะฮะ ไม่ดี แล้วก็ยันอ่าดู อ่า อันนี้
ได้
อันนี้ถือว่าได้นะฮะ ถือว่าได้ ค่าเท่าไหร่เราไม่รู้แหละ
แต่ถ้าเกิด
แต่เครื่องอย่าติดโหลดแล้วกัน
แต่ถ้าเกิดเป็นสองร้อยกว่าไม่ได้
แล้ว
เทไม่ได้มันจะดับ เกิน
อืม นะ เดี๋ยวลองดู
มาพี่แมน
หลักการตั้งมันเป็นแบบนี้ฮะนะครับ
ไกลไกล
ในรถในรถพวกนี้นะครับ
ดูแผลแกรุ่น
จะเอาให้จนเครื่องดับก็ได้ แต่ว่าไม่ดี มันแรงเกินนะครับ เอาให้เครื่องไปไหวด้วย เครื่องจะได้ไม่ร้อนครับ ปรับ pressure ปรับตรงไหนอ่ะบอกหน่อย
ไกลไป
ปรับ pressure ปรับตรงไหน นี่ นะครับ
ก็คือเมนก่อน
ก็เรียก อย่าพูดแทรกสิแง่
โอ้ยพี่
นี่ฮะ main อยู่ตรงไหน ปรับตรงนั้นเนี่ย relief valve เนี่ยฮะมีน็อตจับเนี่ยขันเข้าแรงขันออกเบา นะ ขันเข้าแรงขันออกเบาครับลองดูค่อยๆปรับ ไม่มีพังฮะปรับเถอะไม่มีพังลองดูเลย นะครับใครทำได้ทำไปเลย
เกินละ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 คันเข้าคันเข้า
ครับโอเค
ร้อยเก้าสิบ ร้อยแปดสิบ
เนี่ยแรงดันอยู่ที่ตอนนี้เดินสองข้างแรงดันอยู่ที่สองร้อย นะครับ เครื่องอาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะ เท่าไหร่เท่านั้นนะฮะเนี่ยสองข้างเท่ากันละนะครับ แต่เครื่องก็จะติดโหลดนิดนึง แต่ถ้าเกิดเบากว่านี้ก็อาจจะ เขาเรียกอะไรไม่มีกำลังนะครับ มันจะเบาเกิน ก็ต้องให้คนขับฝืนหน่อย ฝืนเครื่องนิดนึง ฝืนเครื่องคือทำงานนะเร่งเครื่องสู้
เกินแล้วถ้าเกินแล้วเรียกเครื่องว่า
นะแต่ควันดูเนี่ยควันบานเลย นะ อ่ะ
อ่ะ
อ่าสองร้อยนี่ก็ ข้างนึง
ร้อยส่วน
เฮ้ย เท่าไหร่เนี่ย
สองร้อย
เกินอ๋อสองร้อยเท่ากันโอเคสองร้อยนี่ก็สองร้อย นะครับ ตามนั้น
พี่แมนล็อกแน่นเลยพี่
แล้วก็ไล่ boom arm อีกทีหนึ่งออกเมื่อกี้ที่บูมได้แล้วสองร้อย arm ออก สองร้อยเหมือนกันนะครับ ตามนั้นปุ้งจีอ่ะ หงายสุดไม่ได้หดสุดไม่ได้เราจะแตก
สายแตกก็บังคับอยู่
อ่า
กระบอกยังไม่สุด
ภารกิจก็ฉีดล้าง ฉีดล้างตามความเหมาะสมนะครับฉีดล้างเป่าทำความสะอาดนะครับ แล้วเดี๋ยวเทสตื้อดูรอยซึมที่เราได้ถอดน็อตออกมาอีกทีหนึ่ง ครับ ก็จะเตรียมตัวส่งรถแล้วนะครับ ฉีดล้างต่างๆครับ นี่
รายละเอียดจริง
ดูให้ดีนะฮะฝาหม้อน้ำนะฮะเดี๋ยวไปของผมไม่มีเนี่ยมันมืดพอดีนะครับเอาไปก็ต้องไปเปลี่ยนด้วยนะฝาหม้อน้ำนี่สำคัญนะครับ นะครับฝาหม้อน้ำสำคัญมากแล้วก็หม้อพักน้ำควรจะมี นะครับหม้อพักน้ำควรจะมีกับฝาหม้อน้ำนี่สำคัญเปลี่ยนใหม่ยางอย่างนี้ไม่ได้ครับ